กราบสบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าจะเป็น FC ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช้องหมอแคนก๋อย คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ มื้อนี้หมอแคนก๋อยได้มาพูดจากับพี่กับน้องเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดมีพยาธิโรคา บ่หันบ่แฮงก็ให้ถิ่มไปนำทั้งนำปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาปีใหม่คืนมา ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีเบิด ทุกอันทุกแนวพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นหาเงินหาทองพี่น้องเนาะ ให้ดีขึ้น แล้วก็ให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้อง หมอแคนก๋อยได้มาเว้าวาจานำพี่นำน้องพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้อง มื้อนี้ก็ <laughs> โอ้ย ลูกกำลังตื่นนอนพี่น้องเอ้ย ตื่นนอนแล้วก็ไปเอาเพิ่นเนาะ นี่ก็มาเว้ากับพี่กับน้องแหน่พี่น้องเนาะ ผู้ใดยังบ่มีโชคก็ให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดยังบ่มีคู่มีครองเนาะ ก็ให้มีพี่น้องเนาะ หลังจากเฮาปีใหม่มาฮอดแล้วเนาะ ขอให้ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นเงินทอง คู่ครองที่หายังบ่ได้ก็ให้ได้แหละพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็ดี พี่น้อง กะหมอแคนก๋อยกะอวยพรให้ส่ำนั้นแหละพี่น้องเนาะ กะให้โชคดีทุกท่านเนาะ สิเป็นเรื่องเวียกงาน หรือว่าทำงาน ก็ขอให้เฒ่าแก่เนาะ ผู้ว่าจ้างก็ให้เข้ามกเข้าใจกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ฮักให้แพงพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกท่านขอให้พ้อแต่ความดีพี่น้องเนาะ ใช่ลูก ลูกหมอแคนก๋อยก็บ่สบายสองมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นไงลูก สบายดีพุ่นลูก สบายดีจ้ะ สบายดีจ้ะ แอบพี่น้องเอ้ย มีแต่แอบเด้นี่ แต่ก่อนบ่ได้แอบ ใช่ลูก เอ๊ะ อีหล่าอยากลงไปบ่ ใช่ ใช่ อีหล่าอยากลงไปบ่ลูก เฮ้ย ฮะ ไผน่ะ ไผน่ะ ไผ สบายดีใช่ลูก สบายดีใช่ นี่ก็คือน้องกิฟพี่น้องเนาะ ลูกสาวหมอแคนก๋อยเองพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็บ่ฮู้เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เอาเฮ้ย เฮ็ดได้ซะ ใส่ ใส่นะ เอ้ย หาหยังได้หลิ้นก็บ่หลิ้นพี่น้องเอ้ย แต่เก่าแม่นเพิ่นบ่ได้ไห้เด้พี่น้องเอ้ย คำบ่อันนี้เนาะ นี่บ่สบายหลายมื้อเลย ข้าวน้ำก็บ่กินพี่น้องเอ้ย เป็นนมก็บ่กินอีก ใส่ลูก เออ จะถิ่มก่อน ถิ่มของพ่อป่ะล่ะ เอาใส่ ใส่ เอามา ใส่ อุ้ย ยัง โอ้ย โอ้ย แอบพี่น้องเอ้ย เอ้ย แม่ ไปแล้ว เฮ้ย นอนหากะตื่นพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนอนเทื่อเดียวเนาะ หลังจากบ่สบายนอนหลายเทื่อบาดนี้พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ <laughs> หมอแคนก๋อยก็ยากลูกแน่พี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปเที่ยวงานเลี้ยงนำหมู่พี่น้องเอ้ย เอาซะ เอา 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 ใส่ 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 <laughs> ใส่ นี่ ยัง ยัง อ้าว ยังอ่ะ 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 เฮ้ย นี่ นี่ ใส่ มีแต่ไห้กับไห้ หึ หึ บุญก็ย่านบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่บุญก็อยู่ใกล้นี่นะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากนำลูกนี่เนาะ เวลาอากาศเย็นๆ เขาสิบ่ค่อยสบายพี่น้องเนาะ เป็นไข้เป็นไอพี่น้องเอ้ย ฝนฟ้าฝนก็คือสิตกพี่น้องเนาะ เป็นมืดครึ้มมาช่วงมันสิเป็นไข้เนาะ บ่แดดบ่หยัง พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะหมอแคนก๋อยสิไปกินเผอพี่น้องเนาะ กินเผอ ภรรยาเพิ่นซื้อมาพี่น้องเอ้ย แล้วกะมาเอาลูกนี่ อย่าไห้ก็ไห้หมอนี่ อย่าไห้กว่า อย่าไห้กว่า แต่ก่อนบ่แอบเด้พี่น้องเอ้ย ลูกหมอแคนก๋อย อันนี้แอบละ มาเด้อพี่น้อง มากินเผอนำกันเด้อนี่ <laughs> กินเผอก่อนบาด มา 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 มากินนำกัน อันนี้ลูกโดดพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกโดด <laughs> พริก เอากล้องมาใกล้ๆ ก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อว่าให้พี่น้องได้เห็นเนาะ นี่น้องเอ้ย โอ้ย นานๆ เทื่อจะได้กินทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย เผอนี่ก็ได้ โอ้ คันบ่มีเงินก็บ่ได้กินง่ายๆ เด้พี่น้องเอ้ย หวานพี่น้องเนาะ หมอแคนก๋อยนี่บ่ค่อยกินหวานพี่น้องเนาะ เมียเพิ่นบ่กินหวาน กินน้ำบ่ลูก สมัครน้ำบ่ เนี่ยให้มันกินแฮง คือบ่เอาน้ำนั่น อันน้ำข่อยกรอกมาน่ะ ให้มันกินนะ เออ มื้อนี้หมอแคนก๋อยไปเอายางชาดพี่น้องเนาะ มากินแก้ส่วงบ่นี่ไงพี่น้องเอ้ย มันเป็นแบบ แก้หยังวะ แก้ซางเล็กน้อยพี่น้องเนาะ มา เตี๋ยวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี กั้นพริกอีกฮะ ตักเอาไหม เพิ่นให้ไปเอายางชาดพี่น้องเนาะ หมอแคนก๋อยก็ไปไกลไกลแฮงเลย แถวโคกบ่มี โอ้ โอ้ จนว่ายังฮอดดงพู้นแหละ ต้นชาด ไปกองเอาน้ำมันพี่น้องเอ้ย มันกินแก้ซางเล็กน้อยเนาะ นมก็บ่กินข้าวก็บ่กินพี่น้องเนาะมีแต่ให้ ผมบ่รู้สิเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย สิไปหาหมอว่าช่วงนี้บัดปีใหม่เนาะเขาก็สิอาจสิหยุดพักเวียกพักงานพี่น้องเอ้ย แพงฮะ ไม่เฮิร์นมาฮะ เฮอก็ช่าง5,000พี่น้องเอ้ย ผมคิดคือว่าเช้า2มาแล้วเช้า5คันแพงหลายก็มีแต่สิอดกินได้พี่น้องเอ้ยบาด บ่ไหวเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะ มาวันนี้ก็ ขอจบคลิปก่อนได้พี่น้องเนาะติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย หมอแคนก๋อยคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ ว่าสิรอเป่าแคนมันนี่พี่น้องเอ้ย โทรให้เพื่อนสหายมาร่วมกัน เขาก็ ให้ไปหาเขาพี่น้องเอ้ยบาดนี่ แคนก๋อยก็จะได้ไปแล้ว เฮ้ย ขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเลยพี่น้องเออ ที่ใน ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเนาะขอคำว่าสบายดีโชคดีปีใหม่พี่น้องเอ้ย